ตอนเขาอยู่เลยเงียบ
แน่น
ตอนเขามาพี่ผบาเปิดประดิษฐ์ผู้ เขาเลยน้อยใจอยู่
ก็เห็นอยู่ก็ยังน้อยใจอยู่
อ่ะ
เจ้า
ก็ดีมเราเปิดเปิดทัวร์พาทัวร์พาเที่ยวไปละ
เพิ่นเปิดพาทัวร์เบน
เป็นไกด์
เป็นไก่
ไกด์ปากคือ
ช่วงนี้เพิ่นรวยนะได้เป็นหัวหน้าทัวร์ดิ
มาได้ได้ บอกกันฮอตไซเลนเป็นไก่
เออนั่นแหละคสิรอดอยู่บ่
<laughs> โดย ก็จะเป็นมืออื่น
ฮะ
บ๊ายบาย
เออจ้าขอบใจหลายขอบใจมาที่เวียงจันทน์ก็มากล้วยอยู่หลังบ้านเลยกับสมพักยันบ่มายันมาอันนั้นบ่มีของกินฮะนะ
ระวังหอยกับยันโบแพแบะ
ยันบ่ให้แบะปะเออ
แม่ไปผูกกัน
ไปขุดเอาลูกมันฮะ
นี่ไงอะไรอ่ะ
บ่
โอ้ยคักอะไร
มันสุกคาต้นใด ลาแล้วจบคลิปเพราะว่า
โบนางเว้าวัน
ยันท้องพ่อเมียได้ซีนนะทุก หน้าบ้านเจ้ขาวนะทุกคน มีรถไหนหนึ่งมันนี่กับบหลายบนหน่อยนะ ก็มีรถมาแต่ เมืองพีนเซโปนเขาสวรรค์เนาะ มาฝั่งนี้กับห้านเจ้ขาวกำลังขายปิ้งไก่อยู่เด้อทุกคน ไก่ไปไก่มาก็อุดหนุนเลยเด้อ ไก่มีตัวใหญ่ๆแซ่บๆซับจักหน่อยจะจักซับก็ได้ ถ้าเจ้าของเขาจะมาก่อน ใกล้จะฮอดแล้วมาซื้อปิ้งไก่ซอยในเด้อจักหน่อยจักซับจักหน่อยจักซับถ้าเจ้าของเขามาก่อน แค่คนกับประมาณกำลังเริ่มเข้ามาทุกคน ตอนนี้ก็จี้กล้วยกินอยู่ คำว่ารถหลายกับสวนกันในหนึ่งหากบ่มีแขกบ่มีคนพอพี่เลิก กำลังขายปิ้งไก่ทุกคนเด็ก แสนนึงเติมแก้วให้พร้อม ขอบใจเด้อ เออมันอันนั้นได้มันมันหอมเออได้ได้ได้ เป็นเอาไว้ทั้งหลังทุกคน ไว้ทั้งหลังเลยเด้อ ขายปิ้งไก่ได้ต้นหนึ่งทุกคนมันในขายความว่าดีกับกลางๆเนาะ เป็นอย่าง สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมันนี่ก็มาพบกับช่องเจขาวเซโนเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมกับมารอถ่าอาลิต้ามาเอาเนี่ยตอบปิ้งไก่จะเพิ่นมาหอดไซแล้วเพิ่นกระแซดมาแหละทุกคนเนาะจังไรสิตัดให้เพิ่นเพิ่นสิเมื่อปักเซไปเวียกเพิ่นนั่นแหละจะเพิ่นมาหอดไซแล้วทุกคนจักหน่อยรอเบิ่งเนาะพอเพิ่นมาหอดไซแล้วสิเมื่อปักเซ
สวัสดีอลิตาสังคมยาว
คืองามแท้มื้อนี้
ไปกับงามทุกมือเนาะ
บ่บ่แม่นกินซาลิตาสองบ่คืองาม
โปรโมทแทน
ประหมดแทนนะก็อยากเมื่ออยู่นะ
เมื่อไปเมื่อบรินี้
อ่ะเขาจะโทรมาบอกก่อนนะสิเมื่ออยู่จะเมื่อเกรงใจนะไปนอนห้องเฮาเกรงใจ บอกคันไปเลยมีมีห้องส่วนตัวนะไปเลยเออ
ก็มีแต่นอนเฮือนไอดีมาแล้ว
นั่นดีมย่านนั่นแหละ
อย่าละพูด
ย่านบ่ย่านปั๊มเพิ่น
เพราะว่าของเฮาก็มีแต่ซาเต็มแต่ว่าหูเจ๊ขาวสินอนได้
ชาเต็มเนาะ ก็ห้องคำซีกันเนาะเพิ่นการนั่นแหละ
คนมีแฟน
คนมีแฟนฮะ ก็น้ำ
เอาให้มาเนี่ย
เออเพื่อไปกินน้ำทางเอาไปกินในห้องก็ได้ในห้องบ่ถูกนะ
แผนโซเฟอร์นั่นแหละเขาจะให้ไลน์แบบนี้
เออเออบอกเพราะว่าไปในห้องเลยได้ไปในห้องแบบว่าบางทีเขาบ่มีน้ำกินเด็กขอยังกินของเจ้าหลายๆไปสิไปส่ง
ค่ะ
ไป
มาอุดหนุนเจ๊ขาวหนึ่งตัว
มาอุดหนุนเพิ่นอ่ะอันนี้อย่าลืมฝากไปให้หน่อยเด้อกับผับ
โอเค
ขอบใจหลายๆบ่เพิ่นมีอันน่ะตอนนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กอยู่กับกุ๊กกิ๊กบ่หยอกซื่อๆเพิ่นบ่มื้อนี้เอาให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้นะยังบ่ได้ออกบ่
ว่าให้อดีนำบอ ใช่ละ ใช่จะพอ
เจ้าของอยู่สายแล้ว
แต่ว่าในรถมี
บ่มีเบิ่งเปิดเบิ่งเพิ่นยังบ่ออกเขาไปนั่งก่อนมันรู้ว่าจังได๋ได้ครับเปิด มีเจ้าผู้เดียวได้
เมื่อนั้นเราบอกว่ามีสองคน
อยู่ใส่ เอาจังได
ไม่ใช่โซเฟอร์
ซูเปอร์อยู่ใส่แล้ว
มีแค่เราอีกแล้วมาห้องก่อนก็มีอยู่สี่คน
ไปนั่ง แม่นบ่
จะเราไปใส่
จักเราอยู่ใส่เนาะ ไปนั่งก่อนบ่ นั่งอยู่ในรถผู้เดียวเอา เจ้าของรถ
จะว่างออก
เจ้าของรถ จักโมงออก สี่โมงตรง
ลงไปนั่งห้านเจ้าก็จะ
ไปนั่งห้างก่อนไป จักหน่อยมาใหม่ก็ใส่ก่อนไปละเอิญนี่เด้อ ไปกินกล้วยปิ้งก่อน
อืมมีกล้วยปิ้งอีก
มีกล้วยปิ้งเพราะว่าปิ้งอันนะ
อืม
คันไปรอบเดี๋ยวจักสิไปหาไปเนี่ยเนาะคันมีห้องก็สิไปจักทิศหนึ่งนะ ไปละเกรงใจเกรงใจนอน
กา
เกรงใจอยู่เพิ่น เดี๋ยวกล้วย จังไหนตอนนี้นั่งก่อนให้กล้วยซุกก่อน กับเพิ่นสิเมื่อปักเซ่เมื่อคนเดียว น้ำหนักขึ้นเป็นแบบไหนหนึ่ง
ขึ้นขึ้นสองโล
จักเรา เออแบบนี้พอเลยอย่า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 ลง ซิมก่อน ได้ปะ จังไหนมันซุกก่อนจากเสนนะ
ผ่อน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 
ฮ้อนฮ้อน คือผ้าเมื่อแท้คือเฮาก็มาเหมือนช่วงนี้คือมีแต่นะมาแป๊บเดียวกับเมื่อเลย
เอากับคาเวียคางานทั้งคุณนั่นแหละ ก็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  อันที่ลง
ซาจักหมื่นก็จักหมื่นซานะ
สามหมื่น
ป้าตัว
สามหมื่นเรือ
กะใกล้สิหมดเลยแต่ว่า
เรือหมื่นป้าย
ป้าไวเนาะ ไปหลอดนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมดเลยนะตัวแทนมาเอา
แทนเบิดเดือนนี้ซะ
<laughs> ได้สั่งใหม่เนาะ
แม่นเบิดเดือนนี้กะว่าประมาณท้ายปี พอมันเบิดสามหมื่น
พวกเขากินเขาเห็นผลเขาก็สั่งซื้อแหละ
แม่น
เสียดายเพื่อนได้ไปเที่ยวแต่พวกนั้นเนาะทุกคนพากันเที่ยวป้า
อืม
ด
ตอนเขาอยู่เนี่ยเงียบ
แน่น
ตอนเขามาพี่แบบว่าคนประดิษฐ์ผู้ เขาเลยน้อยใจอยู่
ก็เห็นอยู่ก็ยังน้อยใจอยู่
อ่ะ
เจ้าผู้ผู้แล้วผู้เล่าอันนั้นแหละผู้เจ้าของแล้วไปเอ้าเมื่อแล้วบอกโอ้อยู่เซโนแล้ว
ตอนเขาอยู่มันไปจะมา
เห็นเพิ่นไปขี่สลิงหน่อยให้โทรมาคูมือเลยโอ้ยไม่ได้นอนอยู่แกนไม่ได้นอนห้องอะไรแต่ละคนฮะ
นอนอยู่กันแล้วเพิ่นบนนอน
พี่เฮาพี่เฮาไปเห็นนั้นเนาะ
ตอนเขาอยู่แบบว่าเงียบกิ๊บ
เงียบจิ๊บ อันช่วงนึง
ตอนนี้เขากลับไปเนี่ยก็เงียบแล้วมันนี่
ช่วงหนึ่งพี่ไอ้เควินมากาอลิต้ายังไม่ได้ไปแต่ว่าเออ ดวงเขาแบบนั้นแหละรอบหน้ารอบหน้าเขาจะเข้ากัน
ไปนี่ก็คือสิเงียบมันนี่
กับบงเงียบบ่แน่ยังมีกรุ๊ปหนึ่งใดกับบแน่ อันนั้นแหละ
คือสิแม่นไอดีมเราเปิดเปิดทัวร์พาทัวร์พาเที่ยวไปละ
เพิ่นเปิดพาทัวร์เบน
เป็นไกด์
เป็นไก่
ไกด์ปากคือ
ช่วงนี้เพิ่นรวยนะได้เป็นหัวหน้าทัวร์เด้
มาเลยได้ บอกกันฮอตไซเลยเรื่องเป็นไก่
เออนั่นแหละก็สิรอดอยู่บ่
<laughs> บอกไปลอยๆบอกไม่ได้ติดต่อหากันเหรอ
บ่กับบ่ได้ติดต่อครับเพิ่นเพิ่นก็เว้านำอ้ายหยังก็เพิ่นก็ อ้ายหยังก็ไอ้จอยบ่คือไอ้หยังเพิ่นก็มาหนทางคนอเมริกาเนี่ยตัวเพิ่นมาหมดแล้วเนี่ย จุเพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดอันนี้เฮ็ดก็คือบ่ติดต่อมาเนาะ
อืม
ก็น่าสนใจอยู่คันเพิ่นคันเพิ่นให้หุ้นก็เฮาก็ซื้อหุ้นอยู่คันเพิ่นบ่ให้หุ้นก็ไปซอยช่วงแรกๆหน่อยหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเพิ่นอยู่โตแล้วก็ เฮาก็อาศัยยอดยอดวิวเอาเนาะเป็น <laughs> ยอดซับยอดวิวเอาทุกคนเพราะ ก็อยากให้จุบจุบเฮ็ดก็ดีนะฮะคนสิได้อยู่อ่ะ
บ่แล้วยังบ่เห็นเว้ากันเฮาใส่
อืม
เฮาก็บ่ฮู้นะสิเพิ่นสิว่าจังไดได้ยินแต่สิเพิ่นว่า เฮาก็บ่ได้ตั้งใจฟังอะนะ
ก็แม่นกับเรื่องอะไรยังกับเพิ่นซีดยังก็ลืมชื่อเลย
เฮ็ดจริง
เออบ่แม่นเพิ่นอยากได้สกายแล็บสบาวดีมก็ยังบ่ได้หาเพิ่นหาสองคนเขาว่าแพงๆก็เลยบ่
ไปแล้ว
เด้ๆๆเพิ่นอยากได้นี่เด้
อ๋อรถตุ๊ก
ตุกๆเขาบอกแต่สกายแล็บอันนี้ตุกๆมันคันใหญ่ อันนี้เขาเอิ้นสกายแล็บแต่เออ
บอก อันนี้เฮาตุ๊กๆนะสามล้อซะ
สามล้อสามล้อแม่นแม่น
เห็นพาทัวร์
สิกินข้าววะเอาวะ
กินในรถก็ได้ กับหมู่ ตัวสี่โมงตรงออกมึงเจอกันหนังที่นี่แหละเอาตัวนี้ ได้ทั้งน้ำฟรีได้ทั้งกล้วยปิ้งฟรี
บ่อันนี้ก็ได้ได้ ได้คนดังมาเยี่ยมเนาะลูก
คือนี้อันหนึ่ง
เขามาบ่เอาเลย
คือว่าแล้วเมื่อรถเก๋งกับเจ้าเมื่อปากเต้ แม่
แม่นคือเจอ
เพราะจะนำหลัก งาม
คนงามไม่ได้ก็งามคือเก่านะลิต้าเนาะ
งามก็งามอย่างนี้ ใช่
เอาเสื้อผ้าไปเอามาไปสิวะ
เอาขึ้นรถแล้วเจ้าค่ะ
เออ
ไปเรียกโทรมา
บ่แม่นอะไรบ่ตะกอนบ่ ต้องนั่งหลังแล้วไม่จังนะ
โดย ก็ในมือ
ฮะ เออ
บ๊ายบาย
ขอบใจหลายขอบใจหลาย เดินทางปลอดภัย มันก็ไปแล้วทุกคนนะ จะคักเฝ้าห้านคือเก้าจังไรจะออกไปหาน้องนนท์ เพราะว่าน้องนนท์เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง เจ๊ขาวกับบ่ได้ไปเกี่ยวซอยเพิ่นเพิ่นบ่ได้บ่ได้เฮ็ดนา ครับเพิ่นเฮ็ดนาก็จะไปเกี่ยวซอยอยู่ทุกคน แซ่บเนาะ มันบ่ส้ม มะกล้วยปิ้งเจ้า ว่าไงสิไปเจอกันบ้านน้องนนท์นะทุกคน ไปคำๆหน่อยหนึ่ง ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปบ้านน้องนนท์ค่อยมั่นนนดอกไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่ได้เห็นเพิ่นโดนโดนเลยตั้งแต่เจ๊ขาวไปปักเซย่อมผมที่แรกอะมีมะกล้วยก็ข้าวจี้ไปฝากเพิ่นนำเนาะทุกคนเพราะว่า กานั่นแหละบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นเวลามีเวียกมีงานก็มีแต่ให้เพิ่นไปเป็นหมู่นะแล้วก็หายไปหายจากเพิ่นไปดนนะย่านเพิ่นเว้าหายก็เลยต้องไปเยี่ยมทุกคนนะ โอ้ มาฮอดบ้านน้องนนท์แหละทุกคน บ่ได้เห็นเพิ่นดังหลายมื้อนะโอ้ย ป้าเจ้าบ่ได้เห็นตั้งหลายมื้อหลายยามเนาะ กระดอกกระเดีย ไปแต่จักโมงเนี่ย ฮะ
ไปแต่มื้อเช้านี่คน
ป้าเสียงแหบเสียงเหงนะ
ไกลเติบ
เลยแบะซองโต ไม่ยังในกระเป๋าฮะ
อันที่เก็บเสียมาไว้ให้ไก่
เออ
แม่มาแต่โดนแล้ว
มาแต่โดนเลยมีข้าวจี่มาแต่เวียงจันทน์ก็มากล้วยอยู่หลังบ้านเลยกับสมพักยันบ่มายันมาในบ่มีของกินฮะนะ
อืม ระวังหอยกับยันบุเพแบะ
ยันบ่ให้แบะปะเออ
เอาแม่ไปผูกกันแบะส่งที่หลงผู้ตั้งไว้
บ่ คือว่าสิมาแต่โดนมาแต่โดนเพราะว่า
ไกล มาแล้วมันไกลที่ใส่ขาวมัน
อ่ะไปเกี่ยวข้าวหน้าไผ่
อัน นาลุงเซียง
เออไปซอยลาว
ไปซอยเพิ่น
ยังจักมือ
กูอันว่าอีกมืออื่นมือฮื้อสองมือกันแล้ว
เออ อีกมืออื่นมือฮื้อเพิ่นกันแล้วเลยทุกคนเพื่อนเพิ่นจะอัปเดตไปฮอดไสเลย
อันไปซอยเพิ่นจนว่าเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้เด้
เออ เออ
ซอยเพิ่น
จังนั้นมาคุยกัน เพิ่นเลยอัดเพิ่นเอาผูกบอกผูกแบะก่อน
เมื่อก่อน หนักมันไปไว้ก่อน
เพิ่นก็มีแบะสองโตทุกคน นึกว่าไปรับจ้างเกี่ยวข้าวแบบว่าได้ข้าวหลาย ได้จักมื้อแล้วไปรับจ้างเกี่ยวข้าวฮะ
ไปประมาณ สาวันประมาณ
ซาวันมื้อละแสนซาวหรือเท่าไหร่
ละแสนซา
มื้อแสนซาวแสนซาว ฮอด
ลบข่าวก่อน
เป็นผู้ชายผู้ชายนะ เบิ่งมาสิคือบริเวณสิเป็นกระเทยเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นมียิงลาวยกใหม่
เป็นแม่ยิง
มียิงยกใหม่ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ เอาหัดเสริมสวยไปได้เปิดเลย
โอ้ไม่ได้เปิดแต่โดนแล้วไปพอกับไอ้ขาวโดนโดน
อืม บัด จะโดนเติบเลยตั้งแต่พูนตั้งแต่ย้อมผมผมมันก็ใกล้สีขาวอยู่ด้วยนี่
ยอมผมโดนเติบเลยนะ
โดนเติบเลย
ตอนนั้นก็ไปอยู่ปะปลาย
ปะปาย
ช่วงนี้แหละไปติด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 
ไปติดติดยังอีกสี่ห้ามื้อกับมดซีซั่นเกี่ยวข้าวเปิดห้างเสริมสวยให้เก่า
อันประมาณสองวันวันที่สามก็ที่จะเปิดละมันเบิดแหละ
อืมมันหมดแล้ว
อืม ไปซอยลงกาประมาณสองวัน
อืมไม่ได้เจอจะโดนคิดฮอดเลยมาจังหวะสิว่าหายสาบสูญแบบคือเอื้อยเนาะไปแล้วไปเลย
ว่า ยังอยู
ยังอ่ยู่เนาะ
แม่บอกมากาไปหาแม่เราเลยอยู่ห้านห้านแม่ก็หูอยู่
บ่ อัมบ่ได้เอื้อยมึงบ่ได้มาแวะบ่
บ่เห็นด่ะ
บ่เห็นบ่นางสงสัยนางคือบ่เห็นขึ้นมาเลย
บ่เห็นช่วงนี้บ่เห็น บ่
เอานางกินอยู่จังได
ชักเลยแล้วก็คือที่อยู่คือเก่าเลยเราเคยอยู่อยู่
แล้วเคยอยู่เนาะ
คุณแม่เก่งคุณแม่สู้สู้
นางเก่งนางนางเก่งนางสู้นะนางบ่ยอมไก่นางอยู่บนเขา
แม่เก่งอยู่
นางเก่งเนาะ เพราะนางสวยนางเลิศอันนี้บอกถึงคนอื่นนะทุกคนยังไม่ได้บอกสื่อบอกเสียงกสิเดาได้เลยว่าถึงไผ่เนาะ
หา
อยู่บันนี้กันหนาใสอยู่ข้างหน้าดำเนาะ
จะต้องสีดามงดราม่า
เขาสิดอกว่าดำมาว่าเป็นหยังบ่ไปไปแล้วบ่เจอนะก็เลยมันหลายเทื่อหลายที่แล้วก็นอนเมื่อยโทรศัพท์นางกันจักไปใส่
เออ เออ อืม คือกัน
บ่แม่นบ่ซื้อได้ก็ซื้อให้สี่หน่วยห้าหน่วยเลยได้ซื้อแล้วก็เพซื้อแล้วก็เฮ็ดเสียซื้อแล้วก็ลืมบางเทื่อก็มีครั้งหนึ่งครับไปหาอยู่ใส่พูนอยู่กลางป่ากลางดงนะโทรตาม
โทรตามไปอยู่ฟากหัวไปหาโทรศัพท์แม่ไปถิ่ม
ก็ดอก อยู่ภาคขวดไปหาโทรศัพท์นาง นางเป็นคนหลงหลงลืมลืมแหละ
อืม
ขั้นซีซื้อซื้อให้ตลอดบอนั่นแล้วก็บอทำเพิ่งแหละแล้วบอเด่นเนาะ ก็นินทานางในหนึ่งนั่นแหละเท่านั้นแหละพ่อกระใส่ปากเนาะ
อ่ะแม่ไปเที่ยวบ่แม่ไปเที่ยวเวียง
แล้วเฮ็ดยังต่อฮะ บอไปปักเซ
อ่า
ไปหาผู้บ่าวแถวปักเซไปหาจับผู้บ่าวก็บ่ได้เลิศดอกแห้งค่ะ
เลิศแบบ
เข้าใจว่าแห้งบ่
<laughs> บ่ว่ารถแม่ยังสิบ่ยังสิแฮง
แห้งแห้งเสื้อเสื้อแห้ง อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอน
แม่นครับ
เออก็ไม่เห็นหน้าเพิ่นแหละทุกคนเนาะ
คิดฮอดอยู่
ก็ขึ้นฮอดอยู่
เมื่อวานนี้โทรศัพท์ใช้บ่ได้ไอ้ข่าว
บ่แม่นโทรหลายเทื่อแล้วมันจะเป็นปีสังแบบตึ๊ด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 ก็บ่จะอ่ะ ท้าวเป็นปีสัง
เห็นแต่แบบว่ามันกดบ่ได้มันให้ไปลงทะเบียนกดออกก็บ่ได้กดเข้าก็บ่ได้แบบซี้นะ
นางเป็นปีสัง มัน เออกดเข่าก็บ่ได้ก็แบบนั่นแหละ
เออ
ก็ไปไปลงแหละหรือว่าจังใดมันลง
ซิมหาลงทะเบียนเลยได้
อืม
แล้วก็ พอดีไปถามมัน พวกทำงานธนาคารเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าให้ปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่
โอ้ก็เลยได้
ก็เลยปิดเมื่อเช้านี้ก็เลยได้
ก็เลิศนะ กับประมาณนี่แหละทุกคนกลับมาเห็นมาเนี่ยเพิ่นแรกก็คุยพอเป็นกระใส จังหน่ะค่ะเพิ่นอาบน้ำพักผ่อนที่เขากันสิได้กลับก่อนเพราะว่าสิไปหายังก็ไปหาพ่อวันที่คีเอ็กต่อนะเพราะเอาบักกล้วยมากล้วยล้างบ้านแล้วมาฝากเพิ่น
อ่า
กับข้าวจี่น้องสาวมาแต่เวียงเนาะ ก็ยังพอดีแซ่บได้ข้าวจี่แซ่บได้ข้าวจี่หวานเนาะ เนาะ ก็สิได้ไปก่อนแหละ
สิลองชิม
ก็บ่ได้อยู่ดน เนาะ
ก็ได้ว่าแม่สิอยู่ก็จักสองสามชั่วโมง
ไปแหละ จ้าอยู่สองสามชั่วโมงให้ยุงกัดนั่นติ
อืม
มาแต่โดนถ่าเพิ่นนะทุกคนเนาะ
ขอโทษทางมันไกล
เนาะ ทางมันไกลกับท่านี้แหละก็สิได้ไปแหละสิไปหาพวันต่ออย่ามันค่ำเนาะ
อยู่ใกล้ข่าวน้องดำๆนะ
บ่ได้ดำก็งามอยู่ไปบ๊ายบายไปแล้ว <laughs> สบายดีมาฮอดเพื่อนพวันแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะถ่ายคลิปอยู่แต่ว่าพวันไปใส่ เพิ่นคือบ่นั่นเออ กล้องโดนกล้องเอามากล้วยมาให้เพิ่นทุกคน บอก บอกให้ไม่น้อยแล้วก็มาลิ้นกันมันนำกันนะสบายดีเด้อสบายดีอันนี้แม่กล้องสักกล้องแล้วเจ้านี่สบายดีอ่ะ มากล้วยหลังบ้านเลยเพราะว่าเนี่ยเพิ่น ให้เพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นสิไปตัดเอาอย่างเกาะเอาเอาอันนั้นนะ เอาลูกมันมาปลูกนะ
เอองาม
แต่พอเท่าซีมาแล้วก็ไปเอาได้อยู่เอาพ่อไปใช้ขบวนเพิ่นมาแน่ลูก นางเท่าไปใส่ น้องทองกินข้าวแล้ว
สบายดีแม่ทอง
สบายดีจ้าปะลุง
อืม
มืดเลยเขาไปเสียบไฟยังนี่ไป
มา นี่เอาตัวนี้มันแจ้งแจ้งนี่ไม่เห็นหน้าหน้าไม่น้อยก็งามเลยนี่เดี๋ยวหันมาเลยไหม
แม่น อืมแดงอ่องตองได้
แดงองต้องอะไรก็งาม
สบายดีรอบใหม่แล้วพี่น้องเด้อบางใดนี่กับโบเห็นหน้าเห็นหนวด
สบายดีรอบใหม่ มีหนวดสบะ ไปใส่มาเมื่อเว้นนี่คือ
มาแต่สวรรค์นะเขต
เฮาก็มาฮอดบรรลุมาแต่โดนเลย
นะก็มาฮอดว่า นี่หนึ่งวังได้วิทย์กันเลยหนึ่งกับเจ้านั้นเจ้ามาพอดีเลยหนึ่ง
เออเนาะ พอไปเยี่ยมน้องนนท์แล้วก็พอดีเอามาให้นี่พ่อมันไปแล้ว
ไปเยี่ยมนนท์แล้ว อ๋อ
บ่ได้เห็นเพิ่นไปโดนไปแต่พูดแหละ
บัวชวนเพิ่นมาเล่นนั่นแน่
เออเพิ่นไปเกี่ยวรับจ้างเกี่ยวข้าวเด้
บ่เออ
เออมือมือหนึ่งแสนซาวเพิ่นเกี่ยวซาวกว่ามือตอนนี้ดำดำเป็นผู้ชายอยู่
เอาก็ถือเลยบ่มื้อละแสนซาว
ก็แสนซาวก็ประมาณนั่นแหละ
บ่แถวนี่เขาอาณาแสนหกแสนห้าเลยเขาจ้างกัน
ป้าเจ้ากูแพงเลยเนาะบ่บอกนางมาเนี่ยเนาะทุกคน
แสนห้า เออข่อยก็บ่ฮู้ว่านางสิไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
จักโมงมาแต่สวรรค์
มาฮอดกับพอดีห้าโมงครึ่ง
อืมแล้วเวียกแล้วเรียบร้อย
กินกับพอดีหกโมงเรียบร้อย
เออ
มื้ออื่นก็อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อาสิ ไปงานบุญเขาเด้อเดี๋ยวนี้นะ
บุญอยู่ไส
งานเอื้อยอันนั้นเด้มโนชัยเด้
โอ้เพิ่นเฮ็ดบุญบะเออ
อัน น้องสาวเพิ่นมาแต่เยอรมัน
โอ้เลิศปังปริเยนะ
จ้า เลิศจ้า
ไปไปกินคนเมืองนอกไปจากคนเพราะ
กาค่อยนะ
น้องนัดก็ไป
พอวันนี่มาแหละ
เออ เพิ่นมาแล้ว
ก็ไปในครอบครัวนี่แหละ
น้องนัดก็ไปน้องทองก็ไป
ท้องบ่ได้ไปดอกเราก็อยู่เพื่อน
ก็มาลิ้นน้ำเพิ่นทุกคน กะ
นั่ง
เล่นแล้วก็ซีเดนนั่นแหละพอวันเพิ่นมาเลยเออทั้งนี้น่าจะแจ้งหนังงามๆเนาะ
เออให้แน่
ป้าต้องใส่สลอกสโลงเนาะนี่มาแล้วทุกคนใส่บอกใส่แว่น
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีเอาปลากล้วยมาให้
เด้เรา
ใช้ว่าสิใช้ว่าสิไปคุดเอาลูก
ขอบใจขอบใจ
นี่ไงอะไร
มันฮะ
อ
อ้าว
บอ
่าที่บอก
โอ้ยคักอะไร
ใจเหลืองเลยเลยลองลองชิม
มันสุกคาต้นใด
อันนี้อะไร
เออหักมันสิ
สามีซ้อนเนาะ
มันจะสิหวานสบมันมันยันมันฝาดจะสุกคาต้นเนาะ
มันหวานอันเออมันดีกับเพาะได้โอ้ขอบใจเลย
ดีกระเพาะสบ เนาะ แซ่บเนาะ
สีชมพู
สีชมพูกลับไปคุดเอาเลย
เออเหลืองสีเหลือง
อืม
ไปคุดเอามาปลูกเลย
พุดเอามาเสียบไว้เด้อ
อะไรเนี่ยมาปลูกเลย
เอาจากสองต้นสามต้นเพื่อทุกเจ้ามีลายของกินน้ำเจ้าเนาะ
อืม แม่นแม่น
กลับบ้านเลยทุกคนเนาะแต่การสีเท่านี้แหละก็สิได้จบคลิปเท่านี้เนาะเพราะว่าเนาะ
โอ
ลาไว้เนี่ย
้
ลาแล้วจบคลิปเพราะว่า
คือจบคลิปไป บนังเว้าวัน
ญาติสองพ่อเมียได้ซีนนะทุกคนเนาะจังไดก็สิได้ อันนั้นแหละ
บ่เว้าพื้นเว้าแผนกันก่อนบ่
ได้ลาบ่เว้าพื้นเว้าหยังดอก
ประวันที่เยสนะพี่น้อง
ฮะ
<laughs> ฝากแม่พอวันที่เคสไม่น้อยแฟมิลี่ในเดินเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Family
subscribe ที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาให้แน่เนาะเป็
โดยโดยโดย
เพื่อเป็นกำลังใจ
นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะเด็กพอได้เงินไปหันไปหนี่น้อยหนึ่งนะทุกคนว่าแล้วก็ขอบมกขอบใจบ๊ายบายสบายดีสบายดี